สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไป เที่ยวอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วก็ตาพระยากันนะครับ มีรถที่เดินทางด้วยกันมีทั้งหมด สาม คันนะครับ มี ซี บี สามร้อย เอฟ แล้วก็ จี พี เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ทวิน แล้วก็ Cbr สองร้อยห้าสิบ ของผมเองนะครับ ตอนนี้ก็ มานัดเจอกันที่ปตทนะครับ ปิ่นทองสามขาออกนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ เราก็ จะ ออกเดินทางกันตอนนี้เลยนะครับ เพื่อ กะว่าไปถึงช่วงอุทยานแห่งชาติจะ อุทยานจะเปิดพอดีนะครับ ก็ขับชิวๆกันครับไปกันเรื่อยๆเลย ขณะที่ขับมาได้สักพักนะครับ ซี บี สามร้อย เอฟ ก็มีปัญหานิดหน่อยครับ ได้ทำการแก้ไขแล้วก็ไปต่อได้ปกติครับผม ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงห้าสิบครับ เข้าเขตทางจะไปสระแก้วแล้วนะครับ ก็จอดเติมน้ำมันกันก่อน ชิวๆครับวันนี้ไม่วิ่งเร็วครับ
มันเริ่มตั้งแต่ไอโคราช อันนี้เริ่มตั้งแต่นี่เลย
เมื่อได้ทำการทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ จอดพักกินข้าว ขับมาในหมู่บ้านอีกประมาณ สิบ กิโลครับ ก็จะมาถึงหน้าอุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ จุดตรงนี้เราสามารถชำระเงินค่าบริการอุทยานได้เลยนะครับ
เอ่อเที่ยวกันบ้างหรือว่ายังไงเอ่ย
มาเที่ยวครับ
เด็กนักเรียนนักศึกษาไหมหรือ
อ๋อ
จบแล้วเนาะ
คนธรรมดาครับ <chuckles>
ตอนนี้น้ำตกไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งนะ
ครับผม ข้างบนมีเป็นเป็นจุดชมวิวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
น้ำแห้งเฉยๆนะ ไปได้ครับแต่นี้ไปยี่สิบห้ากิโลแต่ว่าเส้นทางก็จะเป็นลูกรังอ่ะก็ขับค่อยๆแล้วกันก็ฝุ่นมันจะเยอะละค่าเข้าผู้ใหญ่คนละสี่สิบค่ามอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทก็คือคันละหกสิบบาทนะ
อ๋อ ได้ครับ ไอ้จุด ครับ ไอ้จุดชมวิวด้านบนนี้ อะ อะไรนะครับ มันผาแดงหรือว่าอะไรนะครับ
ผาแดงอยู่นู่น
อ๋อ ตาพระยาเหรอครับ
ตาพระยา
อ๋อ อัน
ที่จุดชมวิวกมยี่สิบห้า
อ๋อ ครับ
วิวพอยต์
ปั๊มสมุด
ปั๊มสมุดปั๊มที่น้ำตกนี่เลยขี่ขึ้นไปประมาณโลนึงก็ฝั่งขวามือมีลานจอดรถเป็นศาลาหกเหลี่ยมปั๊มนั้นเลยครับมีร้านกาแฟด้วย
ครับผม ขอบคุณครับ
อ๋อนี่เหรอแต่ก็เลยห้าคน
สาม ครับ
สามคนคันละหกสิบบาท
เดียวนะคะ
ครับผม
หกสิบบาท
บัตรนี้ถ้าเกิดจะไปเที่ยวตาพระยาก็ใช้บัตรนี้ได้นะ
ได้ ได้ใช่ไหมครับ
ภายในวันนี้ภายในวันนี้นะ
อ๋อ ครับ
ก็โชว์ให้เขาดูแล้วกัน
ตาพระยาได้
นั่นแหละโอเค
อ๋อ ครับ
ของเรามันจะแพงกว่ายี่สิบบาทพี่อะไรหล่นปะพี่ตังหล่นพี่
<laughs> เฮ้ย ตังผม <laughs> ขอบคุณครับ
ปิวปิวอยู่ว่าเดี๋ยวปิวอะไร
น้ำแห้ง
แข่งร้าน
น้ำตกกินแล้วนี่เมื่อกี้นี่ ต้มยำก็กิน
เนี่ยเรียงถ่ายไป
น้ำตกค่อยไปกินข้างนอก
ไม่ถึงมาจอด
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวทำไปข้าง
ครับ ตรงไหนนะ เขาบอกปั๊มบนน้ำพุหรือว่าตรงไหน ฮะ ห้องน้ำป่ะ
บ่เป็นผู้ใดซื้อเขามา
ฮะ
โอ้ว่าพี่ซื้อเขาน้ำบ่
ผู้พาจอด ทำไรพี่ ปั๊มเหรอ
ความเปิด
เออเขาก็เลี้ยวไปเห็นวะ
ข้างบนมันคือความรู้ ข้างบนคือความรู้ น้ำตก
น้ำตกปางสีดาจุดจุดชมวิวยี่สิบห้ากิโล
นะ
จุดชมวิวยี่สิบห้ากิโล จิบจิบ
ก็ไม่ไปหรอก
ฮะ
ไปอ่ะ
ไปดิ
อ่าโอเค เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าโลเอง
โอเค
จะลูกรังนะ
<laughs>
ทางลูกรัง
เฮ้ยดูดูยางเรา พร้อมตะกุยดินอยู่แล้ว
อู้ขนาดใส่นี่ยังบ่รอดเฮ้ย น้ำ
หกเก้า
หน้าหกเก้า
ยางต้นไหวเลย
ฮะ
เฮ้ยพี่เอามาอยู่ในรอบนี้
นี่สีดา
น้อย โดนแดดทั้งวัน
นะครับ
หน้าเท่าไหร่แล้ว
หกเก้า
หกเก้า
แล้วที่นี่เป็นมรดกโลกด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง วันนี้ที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สองครับ
<laughs> สอง
น้ำตกไม่มีน้
ไม่เป็นไรเรามาขับรถกินลมชมวิว
น้ำตกอยู่ข้างล่าง
รู้สึกเลย
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ลงไปดูวิวหน่อยก็ได้นะ
ำนี่
ยกใครมาเบิ่งกันเถอะ
นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย
เพื่อที่ย่างลงไปเบิ่งหรือว่าจะ
ครับ
แห้งๆก่อนนะ
ขึ้นไปก่อน
ครับผม ผีเสื้อ
ฮะ
ผีเสื้อ
จะขึ้นไปก่อนหรือว่าจะลงมาเบิ่งที่หลังหรือว่าจะลงมา
มันมีลายเซ็นอีกสองลายเซ็นอ่ะเป็นช้างกับเสือแต่ว่าเสืออยู่ที่ศูนย์บริการแต่ช้างเมื่อเช้าเจออยู่ศูนย์บริการนะ
ครับ
แต่ว่ามีธุระหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าอยากได้ลายเซ็นก็ไปเอา
ตรงไหน
อันนี้สมมติถ้าเราขึ้นไปสุดตรง
จุดชมวิว
กมยี่สิบห้าครับถ้าเราจะไปตาพระยาเราออกฝั่งนู้นได้ไหมครับ
ครับ
หรือว่าต้องย้อนกลับมา
คุณต้องแบกรถไปอ่ะ
ต้องแบกรถไปโอเค
อ๋อ
มันเป็นเขาไง
เข้าใจแล้ว
กลับเส้นเดิมลูกแล้วเลี้ยวซ้ายตาพระยา
ครับ
อ้าวแล้วตรงเซ็นตรงนั้นค่ะ
อ่า ตรงตรงป้ายนี่ชี้ไปนะ
เนี่ยตรงป้ายมันแยกกันอยู่
ไปช้างไม่เซ็นตรงหน้าประตูใช่ไหม ไปป่ะ
ศูนย์บริการศูนย์บริการ
ศูนย์บริการศูนย์บริการ
เข้าใจว่าศูนย์บริการไหม
รถศูนย์บริการ
นี่
เลย
Visit Center Information
อ่า
ขับเลยมาแล้วลืม
ต้องเข้าศูนย์บริการเพื่อแต่ว่าไม่
อ๋อเนี่ยเป็นผีเสื้อเด้
อ่า
แน่ใจว่าเขาอยู่หรือเปล่านะลูกนะ
ข้างหลังเห็นบ่
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่าอยู่หรือเปล่า
เห็นบ่น่ะ ผีเสื้อ
อ่ะ
แม่งกระบี่
ครับ
ร้อน
ปลาสีดาต้องช้าง
ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกปางสีดานะครับ แต่ว่า เสียดายเรามาหน้าแล้งนะครับ น้ำตก แห้งเลยแล้วก็ เราเลยไม่ได้ลงไปนะครับ แต่ว่าก็จะขึ้นไป จุดด้านบนต่อนะครับ เป็นจุดชมวิวกมยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างบนดีกว่าว่ามัน สวยขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้น้ำตกไม่มีน้ำนะครับ ก็ไม่ไปดีกว่า ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าน้ำตกนะครับผมทางที่จะลงไปน้ำตกปางสีดา ซึ่งตอนนี้น้ำไม่มีนะครับ แต่ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ อดใจไม่ได้ก็ ลงไปดูหน่อยแล้วกันครับผม สภาพด้านล่างนะครับก็ เป็นแบบนี้เลยครับ แห้งไม่มีน้ำเลย แวะถ่ายรูปกับ ป้ายสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดินทางกันต่อเลย ครับผม
ครับ
ไปจุดชมวิวครับ
คุณวิวเนาะเดี๋ยวลงทะเบียนให้ผมคนนะครับ เอาลงแค่คันคันเดียวพอ
ครับ
แล้วก็วงเล็บให้สามคัน
สอง สาม แปด
เดี๋ยวอนุญาตเก็บภาพหน่อยนะครับ
อ่า <laughs> ปากกาไม่ออกครับ ครับ ใช่ สาม สามเวลากี่โมงแล้วครับ
ก็ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เราเอาทะเบียนรถคันเดียวพอ
อ๋อ จำทะเบียนรถตัวเองไม่ได้ <laughs> สามกสเก้าสี่หนึ่งสอง สามกส เก้าสี่หนึ่งสอง นี่
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ โอ้ สวยขาลงเนาะ ขาลงถ่ายรูปแป๊บนึงนะตรงนี้ ไปไปไป ไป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  ไปไป วู้ โอ้โห
เอาเอาหน้าออกบ่
ฮะ นี่บ่
แต่หน้าออก
ตั้งกล้องไปโอ
ฮะ
ตั้งกล้องแล้วเยงเอา
เออ ลืมบอกขาตั้งกล้องมาด้วยนะ หาก้อนหินก็ได้ โอ
เราตั้งไประยะยุทธที่ขี่ตามนะครับ
้
ตุ้ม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 กระเทือนทั้งตัว
แล้วตอนนี้ก็ มาถึงจุดชมวิวนะครับด้านบนสุด ยี่สิบห้ากิโลเมตร ก็ เส้นทางครับเอาเรื่องเลยครับเป็นใครจะมานะครับเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าจะเป็นทาง ทางดินนะครับ ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับผม นี่ครับผม วิวโดยรวมโอเคนะครับ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่สองห้าศูนย์ทวินขึ้นได้เหมือนกันครับสบาย โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ